ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MoJiSoul กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ จากต่อไปจากครั้งก่อนเราได้ทำการ react ตัวเพลง title ของ first mini album ของพี่เบฟ อัลบั้ม My Name เพลง Walking to the Moon อย่างที่บอกไว้ในท้ายคลิปว่า หลังจากเราทำการ react เพลงเสร็จแล้ว อัลบั้มนี้ก็เป็นอัลบั้มหนึ่งที่เราจะต้องได้มา unbox เหมือนกัน ซึ่งวันนี้ก็มาถึงแล้ว รอมาเกือบประมาณ กี่อาทิตย์เนี่ย3 อาทิตย์แล้ว รอก็ เกือบนาน3 อาทิตย์แล้วแต่แบบ อยากได้มาก ซึ่งตอนนี้อยู่กับมือเราแล้ว คิดว่าอย่าลีลากันดีกว่านะทุกคนเสียเวลา อยากได้ของจากพี่เบฟแล้ว ไม่ไหวแล้วไป จากก่อนเรา react ไปแล้วครั้งนี้เรา unbox กัน ไปเจอกับมุม unbox ของเราดีกว่าครับไป มาแล้วทุกคน ซึ่งคราวนี้อัลบั้มเราก็สั่งจากร้านเดิมที่เราสั่งจากรอบก่อน มาในเวลา unbox แล้วกล่องใหญ่มาก แต่ว่าอัลบั้มพี่เขาน่าจะเล็กถ้าไม่ผิด มาอันนี้แกะมาจาก ไอ้ซองเมื่อกี้ก็จะเป็น ประมาณนี้ ซึ่งคิดว่า2อันนี้ น่าจะเป็นเทียนแล้วก็สติกเกอร์ อันนี้น่าจะเป็นของจากของแถมจากทางร้านหรือเปล่า คิดว่าใช่ น่าจะเป็นของแถมจากทางร้าน เก็บไว้ก่อน มาเรามาแกะตัวอัลบั้มกันดีกว่าทุกคน ขออนุญาตซูม นี่ตัวอัลบั้มดูจากด้านนอก เป็นหน้าพี่เบฟ บางนะถือว่าบางมาก เดี๋ยวตอนท้ายเดี๋ยวเราเอามา เรียกว่า เอามาเทียบกับอัลบั้มของ Release ดีกว่า มาแกะกันก่อน ก็เขียนว่า นี่ My Name Lee Su Jeong First Mini Album น่าจะเป็นน่าอยากได้แบบปกเป็นไอชุดสีขาวใน MV จัง ชุดนั้นสวยมากเลย ด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็ตัวด้านข้างก็จะ เรียกว่า สลักตามปกติ ไม่มีอะไร มา แต่ดูแล้วจากด้านข้างคือดูน้องแบบบางมาก บางมากๆงั้นเราไปแกะข้างในดีกว่า อันนี้สภาพเหมือนนึกถึงไออัลบั้มของพาเรลกับThe Awakening ของ G-Friend เลยอย่างนี้เลยแต่ว่าหนานิดนึง ออกมาก็นี่ก็เป็น ซอง แล้วก็ตัว เรียกว่าอะไร นึกไม่ออก ก็เป็นเพลงอัลบั้ม ซึ่งเพลงในอัลบั้มดีทุกเพลงเลย ไปฟังด้วย เพลงเพราะมาก มาด้านใน ก็จะมีนั่นแรกก็เป็นเพลงนะครับ แล้วก็เป็น รูปของพี่เบฟต่างๆ ซึ่งแน่นอนตอนนี้เป็นอัลบั้มของพี่เบฟก็มีแต่รูปพี่เบฟแน่นอน ไม่มีรูปใครแล้ว นะรูปนี้รูปใช้โปรโมท รูปนี้ก็ใช้รูปโปรโมท อ่ะมาแล้ว การ์ด หนึ่งใบ นี่การ์ด แล้วก็มาเรียกว่าอะไรอ่ะ ชิต เขียนเปิดดูละเหมือนครั้งก่อนอะลืมกัน สวยนะ นี่การ์ดก็มีเขียนของพี่เบียฟไว้ด้านหลัง อ่ะเก็บไว้ก่อน การ์ดให้ดูการ์ดชัดๆนี่ เก็บไว้ไปดอก อุ้ยลูกนี้ไม่เคยเห็น สวยนะพี่เบียฟสวยนะเดี๋ยวนี้พี่เบียฟสวยนะ พี่เบฟพี่นั่งแบบนี้ไม่ได้เปล่า รูปนี้ไม่ได้นะ นี่ชุดสีขาวพี่เบฟกับชุดสีขาวคือสวยนะ นี่ ปึ๊บ ดีนะเนี่ยสีขาวคือแบบดีมาก อุ้ยเนี่ยไหมสีขาวชุดดีมาก สีขาวดีมาก แล้วก็หมดแล้วก็เป็น thanks to น่าจะคนแต่งเพลงทั้งหลาย แล้วก็เป็นของเพลงแต่ละ เพลงในอัลบั้ม ส่วน photobook photobook ใช่เรียก photobook เลยปะ หมดแล้วต่อไปเป็นตัวกล่องซีดีก็จะมี คลาสสิกมากใส่ตลับอย่างนี้ เอาวับไม่ไหว เปิดดู ไม่รู้เห็นเปล่าตรงนี้มันจะสะท้อนนิดนึงมันเขียนว่า my name สวยอะชอบฟอนต์นี้มากนะจะบอกไว้ให้ แผ่นก็ไม่มีอะไรครับ มีดีเทลเหรอเนี่ย อ๋อน่าจะเป็นเคลือบ ไม่มีอะไรแล้ว อัลบั้มพี่เล็กมาก ปึ๊บ เก็บเอ้ย เอ้ยเมื่อกี้ไม่เห็น อีกชุดหนึ่งถึงว่าทำไมรูปหายไปในหนึ่งชุด อ๋อไอ้ลายเซ็นเมื่อกี้ที่เปิดด้านหลังคือเป็นของอัลบั้มนี้ที่เราไม่ได้เห็นแต่อันเนี้ยคือเป็นอย่างนี้ แกะเฟลอีกแล้วเก็บคืน อัลบั้มนี้เก็บยากเก็บยากเลยว่าแบบเนี้ย กลับไปเก็บ เป็นตัวไม่เป็นมินิโปสเตอร์ ปึ๊บ แล้วเขียนว่า my name เหมือนเดิม คุณไม่สวยนะอันนี้ นี่ดูเต็มๆกัน มุมไหนวะมุมนี้ สวยนะ ไม่มีแล้วก็ด้านหลัง ก็เป็น my name เหมือนเดิม Lee Su Jeong ซะ สวยนะ แล้วก็เป็นสุดท้ายครับเป็นโปสเตอร์ที่อยู่ในกระบอกของเรานั่นเอง ใหญ่มาก แล้วเขียนว่า my name เหมือนเดิม สวยมาก แต่ห้องไม่มีที่ติดแล้วอะด้านหลังไม่มีอะไร ไปเดี๋ยวเราหลังจากหมดแล้วเดี๋ยวเราไปคุยกันดีกว่านะครับว่า เป็นอะไรยังไง ตัดจบแบบละครไทย มาจากเมื่อกี้เราแกะไปเรียบร้อยแล้ว อัลบั้มถือว่าเล็กนะ พูดถึงความรู้สึกก็คืออัลบั้มถือว่าเล็กมาก รูปปกรูปปกใช้รูปปก เล็กมากบางด้วยดูโคตรบาง บางมาก ซึ่งถ้าเอาพูดถึงตัว อัลบั้มเพลงในอัลบั้มอะเพลงในอัลบั้มถือว่าดีดีทุกเพลงเพราะทุกเพลงไปฟังด้วย ไม่มีแล้วไม่รีวิวแล้วเดี๋ยวยาวซึ่งตัวอัลบั้มอย่างที่บอกคือน้องบางแล้วน้องเอ้ยหล่น แล้วก็ บางแล้วก็ตัวเล็กมาก แต่คิดว่าดูจากภาพแล้วไม่น่าบางเท่า ไออัลบั้มแรกอะ Girls Invention อะ เดี๋ยวไปเอามาก่อน เอาของตาบแบบนี้ของ GFriend มาด้วย มาจากที่เอามาอันนี้ของ First Mini Album ของ My Name ของพี่เบฟ อันนี้ของ Love List Girls Invention ดู พี่เบฟบางกว่านะ พี่เบฟบางกว่า โอ้ ทำบางแล้ว นึกถึงไอตอนที่เราแกะนั่นอะ Beam of Prism อะ บางกว่า A Season of Grass อีก นี่เป็นเหมือน บางกว่าเลยไหม เห็นปะนี่ โฟกัสไหม นี่ อันนี้ Girls Invention แล้วก็อันนี้เป็นของ My Name บางกว่ามาก ก็ไปตลับเนาะเดี๋ยวเราก็ไปเทียบกับอีกวงเพราะว่าของ Love List ไม่มีตลับ เป็นของ GFriend มีตลับ ขอยกมา3อัลบั้มที่มันมีตลับ แค่ไม่เอามาทุกเวอร์นะเขียนยก ก็นี่มันก็คือทั้ง3เวอร์ของ GFriend เหมือนกันหมด ตลับเหมือนกันหมดนี่ The Awakening Parallel แล้วก็Rainbow เอามาอย่างละเวอร์แต่ Rainbow มีเวอร์เดียวละ มันก็จะหนาๆหน่อย ก็ดูให้ก่อนเป็นตลับไม่ตลับเหมือนกัน ไม่ตลับแล้วก็เป็น photobook เหมือนกัน มาดูความหนา ไอเอาบานเดียวดีกว่า ปึ๊บ นี่ เห็นไหม อันนี้ก็แอบบางนี่หว่า อันนี้ของพี่เบฟ My Name แล้วก็อันสีชมพูนี่จะเป็นของ Parallel ของ GFriend บางนะ ซึ่งข้อที่ให้บอกเข้าไปในตอน Beam of Prism ว่าอัลบั้มที่ดีที่เราชอบมันจะเป็นยังไงเพราะว่าเป็นกล่องต้องมีเก็บ อย่างน้อยแบบตลับก็ดีกว่าแบบเป็นหนังสือเป็นเล่มๆเหมือน Beam of Prism อ่ะอย่างน้อยมันน่าจะดีกว่าแต่ข้อเสียคือไม่ใช่ข้อเสียดิมันน่ารำคาญเวลาถอดออกมาแล้วก็ ใส่คืนยากมาก ในตัวอัลบั้มที่จะพูดถึงวันนี้ก็น่าจะหมดเพียงแค่นี้แหละครับแล้วก็เปรียบเทียบดูว่าครบแล้ว มันเป็นยังไงบ้างข้างไหนมันดีขนาดไหนเราไม่พูดเยอะมันรอบก่อน ซึ่ง หมดแล้วนะไม่มีอะไรจะพูดแล้วก็สุดท้าย ถ้าเจ้าของร้านเขาแวะมาเห็นก็ น่าจะเป็นของร้านนะครับอันนี้สติกเกอร์กับเทียนหอมขอบคุณมากๆนะครับน่ารักมากเลยเหมือน ตอนไอโฟนกุญแจของ VVG เลยน่ารักมากขอบคุณมากๆครับ สำหรับวันนี้กับการ Unbox First Mini Album ของพี่เบฟ My Name นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมไปฟังเพลงด้วยนะ อัลบั้มดีมากๆเลย ฟังเพลงด้วย เพลงเพอไม่ไหว แล้วก็ใช่เพลงเพอมาก แต่เติ้ลก็แบบดีมาก แต่ว่าเสียดายไม่มีแบบ stage แบบขึ้นโปรโมทขนาดนั้น แต่ว่าอัลบั้มดีมากๆ ถึงจะเล็กนิดนึงแต่ว่ารอผลงานหน้าๆของ พี่เบฟอยู่นะครับ ซึ่งสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่มาดูนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นแฟนคลับพี่เบฟที่แบบ มาคอมเมนต์ด้วยแบบก็นี่ก็คิดในใจเหมือนกันว่าเอ้ย จะมีคนฟังพี่เบฟปะวะ คือแค่บอกว่าพูด LOVELINUS เอ้ย LOVELINUS ในประเทศไทยก็คือแบบน้อยมากๆ แล้วแบบ ถ้าเจาะมาหาพี่เบฟอีกก็น่าจะน้อยกว่าเดิม ซึ่งขอบคุณมากๆครับที่ตามชมแล้ว เราดู ไอคลิป unbox ของเรา ซึ่งขอบคุณมากๆนะครับ ดังนั้นสำหรับ unbox mini อะไรเอ้ย first mini album ของพี่เบฟ My Name จบเพียงนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่รอดูและสนับสนุนจากคลิปก่อนๆนะครับ เจอกันในคลิปถัดๆไปของเรานะครับ ว่าจะเป็นคลิปอะไร ว่าจะเป็นคลิปไหน ซึ่งก็น่าจะ มีวันนี้วันที่ 19ตัดถ่ายวันที่19แต่ไม่รู้ตัดลงวันไหนก็วันนี้จะมี Queendom แล้วก็มีถ่ายอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวชุดนี้ก็จะไปโผล่ในอีก2คลิป ซึ่งเจอกันในคลิปถัดไปนะครับ ถ้าถูกใจ แล้วก็ชอบ เราเป็นกำลังใจให้เราก็ ตามแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยก็ดีครับว่าคิดยังไงแล้วก็เสนอแนวคิดอันเสนออะไรได้ก็ เมนไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมรับฟังหมดแต่อาจจะไม่ได้แบบไปกดหรือไปตอบทุกคนแต่ว่ารับฟังและอ่านทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณครับเจอกันในคลิปถัดไป เจอกัน